ครับผม
100 ลูก
เสร็จเรียบร้อยครับผม 100 ลูก พี่น้องครับ เบิ่งอันนี้ครับ ที่แรกบ่าวก๊อตว่า เอ๊ะ มันแนวหยัง แนวตัดผักตัดหยังบ่ ท่านว่า บัดนี้เฒ่าแก่บ่าวก๊อตว่า มานี่สิได้เบิ่ง ท่านเพิ่นเว้าภาษาเกาหลีนี่พี่น้อง เห็นไหมครับ เนี่ย เพิ่นว่าตัดจั่งซี้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยพี่น้องครับ เอา เสา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำดีๆ ท่าๆ ก่อนดู
เอาเข้า เอาเข้ามามีจ้ะ
เออ โอ้ ดีอ่ะ เอ้พี่น้องครับ นะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับเมนูหยังพี่น้อง เดี๋ยวที่พาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวที่พามากินข้าวกินน้ำกันคือเก่าแล้วครับ เนี่ยครับ อ๋อ น่าดีแท้สาว นี่ครับ
โอเค ก็หาแนวมาให้เล่นดีๆ
เออ ไหนครับ อ่ะ พี่น้องครับ นั่น เอา สโลว์ไหม เอาอีกไหม อีกรอบ จากรอบดู ปั๊บ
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 บึ๊บ
โอ้
บุ๊บ
พี่น้อง เปียกสีบ่ลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเปียกค่อยมีตัวนี้ว่าติ เพิ่นว่ามันเป็นไข่น้อยแล้วมันตอกจับยากเนาะพี่น้องเนาะ คันลางเทื่อนี่ตอกนี่ เปียกสิลงนี่เด้เนาะพี่น้อง น้องกัน
เฒ่าแก่เฮ็ดจั่งซี้เฒ่าแก่ลาวกินดิบ
เฒ่าแก่ โอ้
ลาวก็เลยตึ๊บ
ตึ๊บที่เราเพิ่นดูดเลย
เอาออกสิ แล้วบัดนี้ลาวมใส่ปากโลด
อ๋อ
เทใส่ปากเลย
โอ้ เสา โอ้ มาหลายแท้เสาน่ะ
เอาที่ทอดจาก 100 หน่วยเนี่ย บ่าวก๊อต
โอ้ พี่น้องครับผม โอ้ เอาเมนูนี่ เดี๋ยวมาติดตามนะครับเด้อ ว่าที่เฮ็ดกินกับหยัง ว่าที่มีหยังกินกับแน่
แม่
เสร็จไปเนาะสาว
น้ำมันครบ 100 อยู่บ่าวก๊อต
โอ้ย คอเลสเตอรอลสูงด้วยนะ บ่เป็นหยังเนาะ มันไข่น้อยพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก มันบ่สูงดอก มันก็สิสูงน้อยๆล่ะ <laughs> มันเป็นไข่น้อย
ไข่นกกระทานี่ คอเลสเตอรอลหลายกว่าไข่ไก่
แม่น โอ้ บ่เนาะ
ป๊าด พี่น้อง
ครับผม
100 ลูก
เสร็จเรียบร้อยครับผม 100 ลูก จักร้อยบ่ร้อยแล้วพี่น้อง บ่าวก๊อตก็ว่าร้อยแล้วมันหลายเนาะพี่น้องเอ้ย นับเบิ่งบ่เที่ย ต้มซุปหน่อไม้ดอง <laughs> เว้าเล่นพี่น้อง เว้าเล่นครับ ถึงสิเป็นเมนูง่ายๆ พี่น้องครับ แค่ไข่เจียวพี่น้อง มาเบิ่งมันงามบ่ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด บ่าวก๊อต สะออนหลายพี่น้องเอ้ย อุ้ย สะออนหลายพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้โห ยังล่ะ คือใส่หลายแท้ เอ้ย ของมักของนัวพี่น้องเอ้ย ใส่แต่มาเข้าพี่ละ
ต้มแล้วเด้พี่น้อง
พี่น้องพอสิเดาได้อยู่แน่นอนสาวโลเนาะ
จ้ะ
ครับผม บ่าวก๊อตสิพาพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้ครับ อาหาร
อีสานบ้านๆ
อีสานบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้องครับ
ขาดบ่ได้เด้พี่น้อง ปลาแรก ปลาแรก
เขาเอิ้นหยัง ซุปหน่อไม้ส้มบ่ หรือจั่งใด
ซุปหน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ส้ม แจ่วหน่อไม้ส้มโอ้ย
จ้ะ
กะที่ว่าไปเนาะ ได้เนาะ
หรือหน่อไม้ดองนะ
ครับผม ตำ โอ้โห โอ้โห พี่น้องเอ้ย หอมพี่น้อง หอม หอม หอมกลิ่นหน่อไม้ดอง กลิ่นปลาร้า
อันใดพอส่วนนี้เด้ บ่าวก๊อต
โอ้ อันนั้น โอ้
หอม
ข้าวคั่วอีก
พร้อมผลแล้ว
มีข้าวคั่ว มีหยังแน่ล่ะโท มีงา
แล้วก็งาจ้ะ
ตัวน้ำผงน้ำปลา ปลาลงปลาร้า
งานี่คั่วแล้วเด้ บ่าวก๊อต
อ๋อ ถ้าว่าคั่วใส่กระปุกไว้แล้วติ
จ้ะ โอ้ หอมบ่บาดนี้ บ่าวก๊อตเอ้ย
หอมครับ น้ำลายบ่าวก๊อตแตกแล้วครับผม เป็นไงเนาะพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกคน ได้ยินเสียงโคกเสียงสากอันโปร่งโปร่งแล้ว เตรียมนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับเด้อ ทันอยู่ครับผม นี่ละ มากินกับบ่าวก๊อต กินกับมันซุปหน่อไม้ก็ได้ พูดงามหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
น้องเบิ่งอันนี้พี่น้อง
นี่หอมที่ได้ใส่หอมพี่น้อง ใส่ครับ โอ้ พี่น้องครับ ข้าวเหนียวตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย ใส่อูซิมก่อน
ให้สาวอูกินซะเพียงเลยมื้อนี้ เออ พี่น้องครับ เอา ใส่หอมลงไปแล้ว สีสันก็สิงามขึ้นตัวปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ การเฮ็ดอาหารนี่คือศิลปะอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าซั่นบ่ ใส่นั่นใส่นี่เข้าไป สีสันนี่มีครับ พุ้นน่ะ เอ้ย ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ ก้อนใหญ่ก็เอิ้นปั้นใหญ่ๆคุย คำใหญ่ๆแบบไหนโอ้ย บอกกลับไปกลับมาพี่น้องหิวข้าวแล้ว บ่าวก๊อตหิวข้าวตาลาย <laughs> บอกไปบอกมาบอกปิ้นไปปิ้นมา
หิวข้าวเว้าบ่รู้เรื่องแล้วพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวเถอะ บ่าวก๊อต ถ่ายจานเอาไว้ทานแล้วเนี่ย เดี๋ยวเว้ย
เอ้ย
พี่น้องก็ถ่ากินข้าวกินน้ำเลยเนี่ย
เหี่ยหม่องใดลิ้มกินหม่องหั้นพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ย มาสร้างว่าจะนบบัดเนี่ย
เป็นไห้เป็นหื้นอีหลีเด้อ
เออ เนี่ยกินน้ำดินน้ำทรายจังซี่แหละมันจังใหญ่
เอาส่ำนี้บ่ทันใหญ่ติบ่าวก๊อต
บ่ นี่ใหญ่ไปหนาอยู่
100 โลแล้วเด้
เดี๋ยวกันหน่อยนึง ไปย่างอยู่ 200 พุ้นละ เอารถน้ำแก้รถไป <laughs> พี่น้องครับ
สาธุ
พี่น้องเอ้ย กินกับอันนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ากันบ่เข้ากันมันขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิใส่ผงชูรสหน่อยชูรสหลาย <laughs> มันว่าไปไหมล่ะ วันนั้นพี่น้องเอ้ย ตกแต่งสีสันสวยงามครับ ใบสะระแหน่ <laughs> สะระแหน่พี่น้อง สะระแหน่บ่าวก๊อตบ่ดิครับ กินกับทอดไข่นี่แหละพี่น้อง ไข่กับนกกระทาพอดีเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเลยครับ ว่ามันพูดแล้วบัก 100 ฟองพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เอาครับ พูดให้เบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกพี่น้อง ให้พี่น้องกันน้ำลายไหลนำซื่อดอก พูดอะ พูดอะ อุ้ย เอาครับ เอา มา บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว เอาครับ
ไปพี่น้องไป
กินข้าวกินน้ำกันเด้อครับเด้อ มา โอ้ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม บ่าวก๊อต อีสานชาแนลครับ ปาดทิโธ พี่น้องครับ ทอดไข่เจียว ไข่นกกระทาครับพี่น้อง 100 ฟอง พอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ 100 ฟอง กะประมาณเอา ปาดทิโธ ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มครับ ปาดทิโธ พี่น้องยังบ่เห็นติครับ เอา ให้เบิ่งใกล้ๆครับผม เป็นไดครับพี่น้องครับ โพดโพบักโมยามแลงครับ บักแตงยามบ่าย บักพร้าวยามสวย บักกอกยามสายครับ ทอดไข่จานถาดบักใหญ่พี่น้อง ใหญ่กว่าหน้าบ่าวก๊อตพี่น้อง <laughs> โอ้ย เสาจัดให้ครับมื้อนี้พี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆพี่น้องครับ บ่ได้เลิศเลออีหยังทอพี่น้องเนาะ แต่ก็อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องครับ หิวข้าวหิวน้ำ ตาลางตาลาย บักบวบ ลวกบักบวบพี่น้องเอ้ย ไอทุยๆอยู่ บักแตง บักกาด ผักกาดขาว อันเหลือเท่านี้แหละพี่น้อง <laughs> กับบักถั่วเนาะ เอา พี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวกันเลยครับผม กับบ่าวก๊อตนะครับเด้อ ครับ แฟนคลับสู่ผู้สู่คนครับ ลุงป้าน้าอา พี่สาวพี่ชายสู่ผู้สู่คนครับผม มากินข้าวกับบ่าวก๊อตครับ คุณแม่คุณพ่อเนาะครับเนาะ บักหล้าบักคำ ลูกเต้าเหล่าหลานสู่ผู้สู่คนเด้อ มากินข้าวกับน้าก๊อตเด้อ ครับผม บ่าวก๊อต อีสานชาแนลครับ มา เว้าแล้วเว้าอีกเว้ย อยากโชว์หลายพี่น้องเอ้ย อุ้ย มักหลาย เอ้า ครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องครับ ก่อนสิพาที่กินข้าวกินน้ำเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวก๊อต อีสานชาแนลนะครับเด้อ ครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่นะครับเด้อ ครับ แชร์ไปหลายๆครับพี่น้องครับผม แชร์ แชร์ <laughs> ครับ มา โอ้ย ปั้นข้าวจังว่านั่น เอาอย่างก้อนนี่ละ เอานี่ละก้อนเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ใกล้ดี เอา เอาพี่น้องเอา แนบโป้จักหน่อยพี่น้อง แนบโป้จักหน่อย ครับผม เนาะ เดี๋ยวชิมไข่เจียวนกกระทาพี่น้อง เป็นไง พี่น้องเอ้ย คันบ่าวก๊อตว่ามันแซ่บ แซ่บแท้ เป็นย่านพี่น้องบ่เชื่อเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ เมนูนี้ล่ะง่ายๆ พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง คันสิบ่าวก๊อตสิว่า โอ้ แซ่บเด้ แซ่บเด้ เว้าแต่ว่าแต่แซ่บเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องครับผม ปฏิว่าบ่าวก๊อตตั๋ว คักพี่น้องเอ้ย บวบ บวบหน่อย บวบอ่อน ครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะ นี่ บักบวบนี่ เอามาแต่นำนาครับผม นาพงกับนาภูครับ ทางล่างครับผม นะครับ นาเราปลูกครับพี่น้อง เราแบ่งให้มาอยู่มากินครับ โอ้ย ได้คำใหญ่ๆ เบิ่งนะ ทอดไข่นกกระทา 100 หน่วยพอดีพี่น้อง ครับ คำใหญ่ๆ อุ่มเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ขออนุญาตใส่มือเลยครับเด้อ โอ้ คักพี่น้อง นัว แซ่บ คุณพี่ทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งไทยทั้งพุ้นละเพื่อนบ้านเฮาครับ คนไทยที่ไปสู้ชีวิตอยู่ต่างแดนครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ลองเฮ็ดกินนะครับเด้อ ครับ เมนูนี้หน่อย คิดฮอดบ้านได้คือกันครับผม คิดฮอดบ้านหอมๆ หมดเลยพี่น้องครับผม สู้ชีวิตก็ให้ร่ำรวยเด้อครับเด้อ ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับ ร่างกายแข็งแรงครับผม กินข้าวแซ่บๆ นำกันครับผม โอ้ สิฮ้อนแน่แต่ลวกบักอึอีกแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ลวกบักบวบ เอา บ่แม่นบ่าวก๊อตเว้าว่าบักอึแพงเลยสิพี่น้องเอ้ย ลวกบักบวบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลองกรอคลิปมัน ลองยูเทิร์นไปเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่าวก๊อตเว้าผิดวะ <laughs> ก็ว่า โอ้ย เว้าพี่น้องเอ้ย ได้กินแต่บักอันนั้น ลวกหลายพี่น้อง ว่าโดนๆ ได้กินอันนี้เนาะ อันนี้บักบวบ โอ้ย บ่าวก๊อตก็จั่งซั่นตั๊ว เรียนหนังสือมาหน่อยพี่น้องครับ เรียนมาหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาไก่แดกออกครับผม ไก่บักโจ้นมาเลยพี่น้อง แดกออก พี่น้องก็สิว่าเป็นจั่งใดเนาะ ไข่นกกระทาทอด เดี๋ยวบ่าวก๊อตขออนุญาตด้วยครับนะ หอมพี่น้อง หอม ที่หอมแตกต่างจากไข่อันไก่อยู่ครับผม ความละมุนนี่ที่แตกต่างจากไข่ไก่ ที่ถือว่าละมุนกว่าพี่น้อง หอมออก กลิ่นหอมกว่า อันนี้คือบ่าวก๊อตว่าเด้พี่น้อง ห่วย คิดถึงเสียของ <laughs> พี่น้อง อู้ คำใหญ่ครับ มีแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่สม ผักกาดขาวพี่น้อง หัวนี่เนี่ยบ่าวก๊อตสิกินได้สามมื้อนะ <laughs> พี่น้อง บวบหอม แซ่บ พี่น้องเอ้ย โอ้โห ไข่ไหม คำใหญ่เบิ่งเนาะ ปาดโธ่ คำนี่แหมพี่น้องเอ้ย มาปมเถอะล่ะ พี่น้อง โพดโพดหวา หือ อื้อหือ บ่แม่นคำตาเหลือก คำหลับตา สิเป็นเมนูใดๆ พี่น้องเอ้ย การดูดนิ้วของบ่าวก๊อตนี่เป็นเอกลักษณ์ตั๊ว จุ๊บๆ เลยตั๊ว เว้าเล่นไปซะละนะ หายห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันต้องฮ้อนอยู่ บักบวบ <laughs> เอิ้นถืกแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ คุณบวบครับ คุณบวบ โอ้ย ฮ้อนมือพี่น้อง หายห่วยๆ พี่น้อง พี่น้อง ฮ้อน โอ้ ถืกใจเด้ ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย คำใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่เด้อ กลมกล่อม แซ่บ เพิ่นว่า โอ้ พี่น้องเอ้ยครับ อันนี้ก็คือที่เป็นคำนี่แหละพี่น้องเนาะ ตบท้ายครับผม พี่น้องเบิ่งครับ ความหนาพี่น้อง หนาเด้พี่น้องครับ บ่แม่นบางเด้ หนาปึ๊กเลยพี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้อง มื้อนี้กะเป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำคือเก่าครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปพี่น้องครับ ผ่านไปอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับ กินข้าวกินน้ำกัน ซุปหน่อไม้ส้มกับทอดไข่นกกระทาครับ 100 ฟอง ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ คือเก่าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวก๊อต อีสานชาแนลด้วยครับเด้อครับผม กะคลิปหน้าก็จะมีต่อไปครับผม รอชมคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอบคุณสุผู้สุคนครับผม กะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ